สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องจริงสุดหลอนที่เอ่อเล่าต่อๆกันมานานมากนะคะ เรื่องธี่หยดค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงของครอบครัวหนึ่งเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อนเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากทั้งคลิปตัวอย่างหนังนะคะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์โดยตรงเลย จากคุณกิตติศักดิ์ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ประสบเหตุการณ์เอง จากรายการ The Ghost Radio ค่ะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าเบื้องหลังเหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดกับน้องแย้ม เด็กสาวในเรื่องนี้เนี่ย ทั้งอาการป่วยแปลกๆ แล้วก็เสียงปริศนาธี่หยดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรื่องมันเริ่มประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ที่ต่างจังหวัด พอดีว่าน้องแย้มลูกสาวคนรองเนี่ยเขาเริ่มป่วยๆ หลังจากเอ่อเดินผ่านทางลัดข้างต้นไม้ใหญ่ที่มีศาลเพียงตาเก่าๆนะคะ แล้วก็เหมือนเจอผู้หญิงแปลกหน้าแถวนั้นด้วย
ครับ คือศาลเพียงตานี่ตามความเชื่อชาวบ้านก็ถือว่า เป็นที่อยู่ของเจ้าที่อะไรทำนองนั้นนะครับ การเจออะไรแปลกๆแถวนั้นมันก็เลยแบบว่าทำให้รู้สึกไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วอาการน้องแย้มเป็นยังไงต่อคะ หลังจากนั้น
คืออาการน้องแยมเนี่ยไม่ใช่แค่ไข้หวัดธรรมดาครับ แต่มันทรุดลงเร็วมาก มีไข้สูงตลอด ฝันร้าย แล้วพฤติกรรมนี่คือเปลี่ยนไปเลยนะฮะ เปลี่ยนไปแบบน่ากลัว จากเด็กที่เคยเรียกร้อยก็เอ่อกล้าพูดคำหยาบๆกับผู้ใหญ่ อย่างตอบแม่ว่ากูจะนอนอะไรแบบเนี้ย
หูแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องที่เอ่อลุกขึ้นมากินของดิบๆ อย่างเครื่องในไก่ดิบตอนกลางคืน ซึ่งอันนี้มันผิดปกติมากๆสำหรับเด็กสาวทั่วไป ซึ่งในมุมมองความเชื่อพื้นบ้านเนี่ยอาการแบบนี้มันก็ชวนให้คิดไปถึงเรื่องการถูกสิ่งเอ่อสิ่งลี้ลับเข้าสิงหรือครอบงำนะครับ
น่ากลัวจังค่ะ แล้วเสียงธี่หยดที่เป็นชื่อเรื่องเลยเนี่ย เริ่มได้ยินตอนไหนเขามาจากไหน
อ๋อ เสียงนี้คือมันเป็นเหมือนเสียงหลอนๆครับ ที่คนในบ้านจะได้ยินกันตอนกลางคืน มันจะแว่วๆมา คล้ายๆคำว่า ธี่หยด ธี่หยด เบาๆ แต่ก็ไม่ชัดเจนว่าออกมาจากตัวน้องแย้มเอง หรือว่ามาจากรอบๆตัวเขา
อืม
แต่มันสร้างความหวาดผวามากครับ คือมันไม่ใช่แค่เสียง แต่มันเป็นบรรยากาศโดยรวมที่มันเอ่อเริ่มผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆ
ว่าเคยเล่นของจนสติไม่ดี
ใช่ครับ จู่ๆยายช่วยก็มาที่บ้านเลย แล้วพอแย้มเห็นหน้ายายช่วยเท่านั้นแหละครับ กรีดร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีดเลย
โห ทำไมล่ะคะ
อันนี้น่าคิดครับ จนพี่ชายของแย้มคือจ่ามหันต์ซึ่งเคยเป็นทหารเสนารักษ์เก่าเนี่ยต้องเข้ามาช่วยไล่ยายช่วยออกไปจากบ้าน แต่เรื่องที่มันเอ่อน่าขนลุกกว่านั้นคือ หลังจากยายช่วยกลับไปได้ไม่นานเนี่ยก็มีคนมาบอกว่ายายช่วยตายแล้ว ตายแบบกระทันหันที่บ้านตัวเอง
ฮะ จริงเหรอคะ ตายแบบปริศนาเลยเหรอ
ครับ การตายของยายช่วยนี่แหละครับ ที่ยิ่งทำให้หลายคน โดยเฉพาะคนในยุคนั้น เชื่อไปกันใหญ่ ว่าเรื่องของแย้มมันต้องเกี่ยวกับผู้ขุนไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้แน่
พอรักษาแผนปัจจุบันแล้วมันไม่ดีขึ้น สุดท้ายทางครอบครัวก็เลยต้องเอ่อหันไปทางไสยศาสตร์
ๆ ถูกต้องครับ ก็มีการไปตามลุงพุทธ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผู้มีวิชา เป็นหมอผีมาช่วยทำพิธี แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ ลุงพุทธเนี่ยเขาไปเจอของแปลกๆเข้า
เจออะไรเหรอคะ
เป็นเหมือนสารเหนียวเหนียวข้นๆ คล้ายๆ กาวขุ่นๆนะครับ กลิ่นนี่เหม็นเน่ารุนแรงมาก มันถูกซ่อนอยู่ในกอไผ่หลังบ้าน ที่ที่น้องแย้มชอบหนีไปแอบอยู่คนเดียวบ่อยๆ พอลุงพุธเอาไอ้สิ่งนั้นมาเผาทำลายปุ๊บเนี่ย น้องแย้มที่อยู่ในบ้านก็กรีดร้องโหยหวนเลยครับ แล้วก็สลบไปทันที
โอ้ขนลุกเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าพิธีได้ผลเหรอคะ หรือว่ายังไง
ก็เหมือนจะส่งผลนะครับ แต่มันก็ยังไม่หายขาด อาการโดยรวมยังแย่อยู่ สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจว่าต้องพาไปโรงพยาบาลในตัวจังหวัดแล้วล่ะ
แต่กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็ไม่ง่ายใช่ไหมคะ ได้ยินว่าเจอเรื่องแปลกๆอีก
ใช่ครับ คือมันเหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามจะขัดขวางนะครับ ทั้งๆที่ขับรถออกจากบ้านมุ่งหน้าจะเข้าเมืองแท้ๆ แต่กลับขับวนกลับมาที่หน้าวัดป่าแถวบ้านที่เดิมถึงสองรอบ โดยที่ไม่รู้ว่าทำไม หาสาเหตุไม่ได้เลย
ขับวนกลับมาที่เดิม
ครับ และที่สำคัญคือระหว่างทางเนี่ยก็ยังคงได้ยินเสียงธี่หยด ธี่หยดดังตามมาเป็นระยะระยะด้วย บรรยากาศตอนนั้นคงแบบว่าทั้งกลัวทั้งกดดัน รู้สึกเหมือนถูกกักไว้ด้วยพลังอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นเลยครับ
ฟังแล้วรู้สึกอึดอัดแทนเลยค่ะ แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคืนสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ครับ คืนนั้นเป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็นจุดจบที่น่ากลัวที่สุดละครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนอาการน้องแย้มจะดีขึ้นนิดหน่อย พอตกกลางดึก แม่ที่เฝ้าอยู่ ก็ตื่นขึ้นมาเห็นภาพที่แบบคงลืมไม่ลงไปตลอดชีวิต
ภาพอะไรคะ
คือเห็นน้องแย้มนั่งนิ่ง ๆ อยู่บนเตียงครับ แล้วมีแมวดำตัวหนึ่งนั่งอยู่บนตัวน้องแย้มเลย จากนั้นน้องแย้มก็เริ่มพึมพำเสียงธี่หยด ธี่หยด เบาๆ ก่อนจะหันมาพูดประโยคสุดท้ายกับแม่ว่า กูไปแล้วนะ
ฮะ
แล้วก็สิ้นใจตรงนั้นเลยครับ เลือดไหลออกจากปาก พอแม่ตกใจทำอะไรไม่ถูก ลองเอามือไปแตะที่ท้อง ปรากฏว่าท้องมันยุบฮวบลงไปเลยครับ เหมือนข้างในมันว่างเปล่ามันกลวงโบไปหมด
โหย อันนี้น่ากลัวมาก รายละเอียดสุดท้ายเรื่องทองยุบนี่มันไปเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องปอบที่ชาวบ้านลือกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คืออาการท้องยุบแบบนั้นน่ะ มันไปสอดคล้องพอดีกับตำนานปอบ ที่เชื่อกันว่า ปอบจะเข้าสิงแล้วกินตับไตไส้พุง เครื่องในของเหยื่อจากข้างในจนหมด พอเหยื่อตาย ท้องมันเลยยุบลงไปแบบนั้น มันก็เลยยิ่งตอกย้ำข่าวลือในหมู่บ้านเข้าไปใหญ่
แล้วสรุปว่ายังไงคะ ตกลงน้องแย้มเป็นอะไรกันแน่
นั่นน่ะสิครับ มันก็ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ว่า สาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไร เป็นเพราะสิ่งลี้ลับอย่างที่เชื่อกัน หรือเป็นผลมาจากอาการป่วยทางกายที่มันรุนแรงมากๆกันแน่ ส่วนเสียงธี่หยดเองก็ยังคงเป็นปริศนานะครับ คือภายหลังเนี่ยก็มีคนพยายามสันนิษฐานว่า มันอาจจะเพี้ยนมาจากคำภาษามอญโบราณคำว่าเตี้ยหยด ที่อาจจะเกี่ยวกับบทสวดหรือคาถาอะไรบางอย่าง แต่ก็ เอ่อยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เรื่องธี่หยดเนี่ยครับ มันจึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องผีทั่ว ๆ ไปนะ แต่มันคือบันทึกความทรงจำที่เอ่อเจ็บปวดแล้วก็เขย่าวขวัญของครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ในยุคนั้น อาจจะยังอธิบายไม่ได้ แล้วมันก็ผสมปนเปไปกับความเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณไสยศาสตร์ที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในสังคมไทยมานาน
ค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับน้องแย้มเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ย มันยังทิ้งคำถามสำคัญไว้กับเราในวันนี้จริง ๆ นะคะ ว่าเส้นแบ่งระหว่างความเจ็บป่วยทางร่างกายจริง ๆ กับสิ่งที่อาจจะเกิดจากจิตใจ ความกลัวหรือว่าพลังงานลึกลับที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับผม
บางทีเรื่องราวแบบนี้มันอาจจะสะท้อนความกลัวพื้นฐานที่สุดในใจของมนุษย์เราเองก็ได้นะคะ ต่อสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือสิ่งที่เรายังหาคำอธิบายที่ชัดเจนไม่ได้นั่นเองค่ะ